พระพุทธศาสนาเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ กิ่งใบเปลือกและกระพี้คือศีลสมาธิญาณทัสนะ แต่แก่นพระศาสนาคือฌานและอาสวักขยญาณที่นำไปสู่การหลุดพ้น พระพุทธองค์ตรัสว่าเมื่อภิกษุปรารถนาจับแก่น หากไปเด็ดเอาแต่ใบอ่อนกระพี้หรือเปลือก แม้จะแค่ชื่อว่าได้ของดี แต่ไม่ถึงใจ งานนี้ไม่สำเร็จ ในสายธรรมผู้หนึ่งแค่ยินดีในศีลยังไม่พากเพียร อีกผู้หนึ่งได้สมาธิแต่ยังเอาความสุขยึดมั่น หรือแค่มีญาณแต่ยังไม่ฝึกฌาน ทั้งหมดนั้นยังไม่ใช่แก่นพระธรรม แก่นแท้คือจิตที่สงัดจากกามเข้าถึงฌานต่างๆ จนอาสวะทั้งปวงสิ้นไป เกิดเจโตวิมุตติวิมุตติใจ หยุดแห่งอันตรายทั้งปวง นั่นแหละคือแก่นพระศาสนา ผู้เข้าถึงคือผู้จับแก่น ไม่ใช่แค่เปลือก ขอจงพากเพียรฝึกจนถึงแก่นธรรมอันแท้จริง สาธุ